ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ The Cat Sector ก็มีหนังดีมาสปอยเล่าให้ฟังกันเช่นเคยครับ วันนี้เป็นหนังเรื่อง Cast Away on the Moon ครับ หรือมีชื่อไทยว่าส่องนักรักซะเลย เมื่อชายคนหนึ่งจะฆ่าตัวตายแต่ว่าไม่สำเร็จนะ สุดท้ายต้องมาติดเกาะใจกลางเมือง และเขาต้องหาทางเอาชีวิตรอดครับ เรื่องราวของหนังนั้นจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวมาฟังผมสปอยสรุปย่อเนื้อหาของหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับ ชายคนหนึ่งเป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นจำนวนมากครับ และเขาคือพระเอกของเรื่อง เขาสิ้นหวังจะฆ่าตัวตายนะ จึงมากระโดดน้ำที่แม่น้ำฮันครับ แต่ก็พบว่าพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยตัวเองก็ยังไม่ตาย แต่ว่ามาเกยตื้นอยู่ในที่แห่งหนึ่ง เขาก็ได้แต่บ่นกับตัวเองว่าไอ้โง่เอ้ย จะตายทั้งทีเนี่ยยังทำไม่ได้เลย ถ้าโดดจากตึก 30 ชั้นเนี่ยป่านนี้ก็คงตายไปแล้ว เขาจึงเริ่มออกเดินไปเดินมาครับ แล้วก็พบว่าที่นี่เนี่ยมันไม่มีทางไปต่อ เดินจนแน่ใจอยู่นานครับ เขาก็เลยรู้ว่าบริเวณนี้มันเป็นเกาะใจกลางเมือง โทรศัพท์ของเขาที่ติดมาด้วยครับ ก็ดันเปียกน้ำใช้การไม่ได้ แล้วคืนนั้นเนี่ยเขาก็นอนหลับไป ตื่นเช้ามาครับพระเอกต้องเอาโทรศัพท์ที่ตากเอาไว้มาลองประกอบใหม่ดูครับ แล้วปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยเครื่องมันเปิดติด เขาจึงลองโทรหา 911 เพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วก็บอกว่าตนเองนั้นติดอยู่บริเวณที่เกาะแถวแม่น้ำฮัน แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็คิดว่าพระเอกเนี่ยมันโทรมาป่วนนะ เพราะว่ากลางแม่น้ำฮันเนี่ยมันไม่มีเกาะเลย คือจริงๆแล้วไอ้เกาะเนี่ยมันเป็นเกาะตกสำรวจนั่นเองแหละครับ พระเอกจึงโทรไปหาแฟนเก่าที่เลิกลากันไปครับ แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเธอ แต่แฟนเก่าของพระเอกเนี่ยก็ไม่สนใจครับ เพราะคิดว่าพระเอกเนี่ยจะโทรมาง้อขอคืนดี สุดท้ายโทรศัพท์ในวันนั้นก็แบตหมดไปครับ พระเอกเนี่ยก็เริ่มคิดวางแผนใหม่กะว่าจะว่ายน้ำข้ามฝั่งไปเลยครับ แต่ว่าน้ำเนี่ยมันทั้งเย็นเฉียบทั้งคลื่นแรง เขาทนไม่ไหวครับจึงต้องกลับมาที่เดิม พระเอกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่ล้มเหลวมาตลอดเลยนะ แฟนก็ทิ้ง งานก็ห่วย เป็นหนี้บัตรเครดิตอีกหลายตังค์เลย เขาจึงตัดสินใจครับว่าจะผูกคอตายให้มันจบๆไป แต่ก่อนจะตายในรอบนี้ครับก็ดันมาปวดท้องซะอีก เขาจึงต้องขอตัวไปปลดทุกข์เสียก่อน หลังจากเอาของเก่าออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย พระเอกก็เริ่มหิวข้าวครับ เขาจึงเด็ดดอกไม้มากินดู แล้วก็พบว่าดอกไม้เนี่ยมันมีน้ำหวานนะ มันก็พอที่จะช่วยเขาใจเย็นลงได้บ้าง พระเอกเลิกคิดที่จะฆ่าตัวตายแล้วครับ วันต่อมาเขาไปดื่มน้ำที่แม่น้ำฮัน เริ่มหาอาหารและอาหารที่เขาหาได้ครับ ก็มีเพียงเห็ดที่ขึ้นตามโคนต้นไม้กินประทังชีวิตไปเท่านั้น เขาเริ่มที่จะลองก่อไฟครับด้วยไม้ พยายามฝนอยู่นานเลย แต่ว่าไฟเนี่ยมันก็ดันไม่ติดครับ พระเอกเลยเซ็งหยิบไฟแช็กมาจุดบุหรี่ดูดซะเลย คือแม่งก็ไม่รู้จะฝนทำไมนะ ฝนอยู่ตั้งนาน พระเอกตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งนะ แล้วก็พบว่าอยู่ที่นี่ก็ได้วะ ในเมื่อไม่มีใครสนใจเขาเลยในชีวิตนี้ อยู่ที่เนี่ยแม่งแหละจะได้จบเรื่องจบราว เขาก็เริ่มออกเดินเก็บข้าวเก็บของหาเศษขยะอะไรแถวๆนั้นครับ พอที่จะหาได้ แล้วก็ไปเจอกับแชมพูสระผมขวดหนึ่ง หลังจากนั้นก็ไปเจอกับเรือเป็ดเก่าๆลำหนึ่งครับ เขาก็เลยลากไอ้เรือลำนี้เนี่ยมาทำเป็นบ้านเป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่หลับที่นอนของเขาครับ ซึ่งก็น่าแปลกครับก็ทำงานเก็บเงินมาตั้ง7ปี แต่ว่ายังไม่สามารถซื้อบ้านได้เลย ตอนนี้เขามีทั้งบ้านมีทั้งที่ดินเป็นของตัวเองแล้ว ปัจจัยต่อไปของเขาก็คืออาหารนะพระเอกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่กากมากๆนะปีนต้นไม้ยังปีนไม่ได้ครับไม่มีปัญญาที่จะไปเอาไข่บนนั้นมากินจับปลาก็จับไม่เป็นครับจับนกเนี่ยก็เรียกได้ว่าจับไม่ได้ก็เลยต้องกินเห็ดประทังชีวิตไปวันๆ แต่วันหนึ่งเขาก็ได้กินปลาสมใจนะแต่ไม่ได้จับได้ด้วยตนเองครับเผอิญว่าพระเอกไปสระผมอยู่ที่แม่น้ำปลาที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ยเลยได้รับสารเคมีลอยตายขึ้นมาหมดเลยแค่นั้นยังไม่พอครับนกที่มากินปลาต่อจากที่พระเอกกินเหลือเนี่ยนกก็ตายไปอีกพระเอกเลยได้กินนกย่างอีกทีหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าแชมพูอะไรวะแรงขนาดนี้และพระเอกเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วยนะ พระเอกใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างสบายอกสบายใจครับไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาตามทวงหนี้เขาพระเอกก็นอนกลางวันอย่างสุขสงบครับเหมือนกับว่าบนนี้เนี่ยมันเป็นที่ดินของตนเองเป็นบ้านของตัวเองเลยแต่ว่าก็มีสาวอยู่คนนึงแอบดูเขาอยู่ตลอดมาครับเธอคือนางเอกของเรื่องนั่นเองครับ นางเอกเนี่ยก็เป็นคนที่แปลกๆพอๆกันนะเป็นโรคผิวหนังที่บริเวณใบหน้าเธอใช้ชีวิตอยู่บนตึกสูงแบบที่เก็บตัวไม่ออกไปไหนเลยหมกตัวอยู่ในห้องเนี่ยมา2ปีแล้วขยะเนี่ยเรียกได้ว่ากองเต็มพื้นเลยแหละครับ เธอใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์เท่านั้นครับสร้างเฟซสร้าง account อวตารต่างๆปลอมเป็นคนนู้นทีปลอมเป็นคนนี้ทีไม่มีอะไรจริงสักอย่างครับงานอดิเรกของเธอก็คือชอบถ่ายรูปส่องกล้องเก็บภาพไปทั่วแล้วเธอก็ส่องมาเจอกับพระเอกเข้าครับหลังจากนั้นเธอก็ตามติดชีวิตพระเอกมาโดยตลอดทีแรกเธอคิดว่าพระเอกเนี่ยอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้เพราะว่าพระเอกนั้นมันชอบทำตัวแปลกๆไม่เหมือนคนอื่นพระเอกยังคงใช้ชีวิตของตนเองอย่างมีความสุขนะเวลามีเรือแล่นผ่านเขาก็จะแอบไปหลบเพราะว่าไม่อยากให้มีใครเห็นนะ วันหนึ่งเขาไปเจอกับซองบะหมี่ที่เหลืออยู่แต่เครื่องปรุงครับเขาก็อยากกินบะหมี่ขึ้นมามากๆเลยทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยอยากจะกินมันเลยด้วยซ้ำแต่จะกินยังไงล่ะตอนนี้ในเมื่อมันไม่มีเส้น เขาอ่านส่วนผสมต่างๆครับแค่สูดกลิ่นไปก่อนแล้วกันนะ ต่อมาพระเอกเนี่ยก็นึกขึ้นได้เมื่อเห็นขี้นกจำนวนมากครับที่อยู่บนหลังคาของไอเรือเป็ดลำนี้เนี่ยพระเอกมันก็เลยรู้ว่าพวกนกพวกนี้มันกินเมล็ดพันธุ์พืชมาแต่ว่าย่อยไม่ได้ครับดังนั้นก็น่าจะมีเมล็ดพันธุ์ต่างๆอยู่ในขี้นกเหล่านี้ครับจากนั้นพระเอกก็เลยเริ่มคิดที่จะปลูกพืชขึ้นมาเขาจึงลงมือทำแปลงผักสวนผักของตนเองครับขุดดินทำหุ่นไล่กาเรียกได้ว่าลงทุนลงแรงมากๆเลยชีวิตแต่ละวันของเขาครับก็ดูมีคุณค่ามากขึ้นนะเมื่อตนเองนั้นมีเป้าหมายในระหว่างที่กำลังทำงานอยู่เหงื่อก็ออกมามากครับเขาก็ลองชิมเหงื่อของตนเองดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเหงื่อของเขาเนี่ยมันรสชาติแปลกๆเค็มๆเลียไปเลียมาเนี่ยมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะเขาก็เลยนั่งเลียเหงื่อของตัวเองอยู่อย่างนั้นครับแล้วก็คิดว่าทำไมตัวเขาเองถึงอร่อยขนาดนี้ ฝั่งของนางเอกเองที่เฝ้ามองพฤติกรรมของพระเอกมาตลอดเวลา2เดือนครับกะว่าเธอเนี่ยต้องติดต่อไปหาพระเอกบ้างแล้วเธอจึงเขียนจดหมายใส่ขวดไวน์ปิดจุกครับแล้วเธอก็เดินออกมาจากห้องครั้งแรกเลยโดยการใส่หมวกปิดบังอำพรางใบหน้าแอบมาที่ริมแม่น้ำครับแล้วก็ทิ้งขวดลงไปหวังว่าขวดนี้เนี่ยจะทำให้เธอสื่อสารกับพระเอกได้ ส่วนพระเอกเองก็ติดมาอยู่ที่นี่หลายเดือนครับตอนนี้เรียกได้ว่าชินแล้วแหละการใช้ชีวิตจับปลาจับนกเป็น professional มากขึ้นครับอีกทั้งเขายังเก็บเหงื่อของตนเองเนี่ยใส่ขวดเอาไว้ด้วยครับเพื่อเอามาเป็นเครื่องปรุงปลาย่างของเขาเอาไว้กินครับมันก็คงจะเค็มๆดีละมั้งครับ อยู่มาวันหนึ่งขณะที่พระเอกกำลังเดินเก็บขยะเพลินๆครับเขาก็ได้ไปเจอขวดที่นางเอกโยนเอาไว้ให้ซึ่งข้อความในจดหมายของเธอครับพระเอกก็ได้อ่านแต่ว่ามันมีเพียงแค่คำว่าสวัสดีเท่านั้นพระเอกก็เลยเดาว่าน่าจะมีคนที่แอบมองเขาอยู่ครับเขาก็เลยรีบแต่งเนื้อแต่งตัวซะแล้วก็เขียนข้อความกลับตอบไปที่ผืนทรายนะว่าสวัสดีเป็นไงบ้างสบายดีไหม กว่าที่พระเอกจะตอบกลับมาครับนางเอกต้องนั่งรอกว่า3เดือนเลยนะแต่เธอก็ดูปลื้มอกปลื้มใจครับในขณะที่พระเอกตอบกลับมาแล้วเนี่ยจากนั้นทั้งสองคนก็ส่งข้อความกันแบบนี้ครับการรอคอยพระเอกตอบจดหมายกลับมาเนี่ยนางเอกก็ดูมีความสุขและก็สนุกกับมันครับเหมือนกับว่าเธอนั้นได้มีเพื่อนขึ้นมาจริงๆเธอติดตามการใช้ชีวิตของพระเอกเนี่ยเธอถ่ายรูปของเขาเอาไว้มากมายแล้วก็แปะที่ฝาผนังนะ ตอนนี้พืชผลที่พระเอกได้ปลูกเอาไว้ก็เติบโตขึ้นครับมีทั้งมะเขือข้าวโพดแล้วก็ผักอื่นๆอีกเพียบเลยอีกไม่นานเขาก็คงจะทำแป้งเพื่อใช้เป็นแป้งบะหมี่ได้แล้วซึ่งเขาก็ดูมีความหวังและก็ดีใจมากๆเลยนะ นางเอกเห็นใจพระเอกครับจึงโทรไปสั่งให้คนเอาบะหมี่เนี่ยไปส่งให้พระเอกถึงที่เกาะพร้อมทางมอบค่าเรือพิเศษให้คนส่งเนี่ยปั่นไปส่งอีกด้วยพระเอกก็เลยถามคนส่งว่าใครให้เอามาส่งหน้าตาเป็นยังไงเหรอเด็กส่งของก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมไม่เคยเห็นหน้าเขาเหมือนกันนะเขาแค่จ้างให้ผมมาส่งเท่านั้นพระเอกก็ไม่ยอมกินบะหมี่ที่เด็กส่งของเอามาส่งให้ครับถึงแม้ว่าเขาจะอยากกินมากแค่ไหนก็ตามนะเพราะว่าเขาเนี่ยอยากกินบะหมี่ที่ตัวเองทำอดทนทำมานานหลายเดือนมากกว่าและตอนนี้มันก็ใกล้สำเร็จแล้ว คนส่งบะหมี่จึงต้องนำบะหมี่กลับไปให้นางเอกครับและเธอก็ได้กินเองมันคือรสชาติของความหวังนั่นเองล่ะครับทำให้เธอเข้าใจความรู้สึกของพระเอกมากขึ้นนางเอกรู้สึกชื่นชมพระเอกมากขึ้นเรื่อยๆครับเธอเลยอยากลองปลูกต้นข้าวโพดบ้างเธอจึงออกมาจากห้องครับมาเจอแม่ของเธอครั้งแรกในรอบหลายปีเลยเพื่อขอให้แม่ของเธอเนี่ยช่วยหาเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดให้หน่อยแล้วก็เอากระถางด้วยนะ ต่อมาพระเอกได้นำข้าวโพดที่ตนเองปลูกครับมาทำเป็นแป้งนวดนวดตัดตัดเป็นเส้นครับต้มในน้ำเดือดเทเครื่องปรุงใส่และเขาก็ได้กินบะหมี่สมใจครับซอสที่เขาเก็บเอาไว้นานตอนนี้ก็ได้กินแล้วมันช่างเป็นความรู้สึกที่มีคุณค่ามากๆครับสำหรับคนที่พยายามมาโดยตลอดนะกินไปก็ร้องไห้ไปด้วยความดีใจนะครับ วันเวลาผ่านไปครับทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกดีต่อกันมากๆเลยพระเอกก็อยากจะเจอครับอยากจะรู้ว่าเธอเป็นใครกันแน่มีหน้าตาแบบไหนจะเป็นคนยังไงครับก็ได้แต่มองขวดไวน์ที่เธอส่งมาให้เท่านั้น นางเอกก็อยากจะบอกนะว่าเธอเป็นใครครับแต่ว่าเธอก็ไม่กล้าบอกเธอเลยปริ้นรูปผู้หญิงครับที่หน้าตาสวยๆจากในเน็ตเนี่ยมาใส่ขวดแล้วก็จะปาส่งมาให้พระเอกครับแต่เธอก็ทำไม่ลงนะสุดท้ายเธอก็ล้มเลิกความคิดนี้ไป ต่อมาเรื่องที่เธอปลอม account ไปเป็นคนในเน็ตเนี่ยก็เริ่มถูกขุดคุยจากเจ้าของภาพตัวจริงครับเธอก็โดนคนในเน็ตเนี่ยรุมด่าเสียหายหายเธอทนไม่ไหวครับก็เลยปิดคอมไม่เล่นโซเชียลดึงปลั๊กออกหยุดโลกแห่งความฝันพวกนี้ซะ ในคืนนั้นเองเกิดพายุเข้าหนักในเมืองครับทำให้พืชผลที่พระเอกปลูกเอาไว้เนี่ยเสียหายอย่างหนักอีกทั้งเรือเป็ดน้อยของพระเอกเนี่ยก็ถูกน้ำซัดพาลงไปในแม่น้ำครับสุดปัญญาที่พระเอกจะรั้งเอาไว้ได้ฉากนี้มันก็คล้ายๆกับหนังในเรื่อง Cast Away ครับที่ทอมแฮงค์เล่นนั่นเองไอฉากที่ลูกบอลหลุดลงไปในทะเลละครับ พระเอกเนี่ยก็เผชิญหน้ากับความเป็นจริงอีกครั้งนะเมื่อรุ่งเช้าเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาในพื้นที่ครับไล่จับพระเอกเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของภาครัฐครับอยู่อาศัยไม่ได้พระเอกมันก็เลยวิ่งหนีครับแล้วก็ขอร้องว่าขอให้เขาอยู่ที่นี่เถอะแต่สุดท้ายครับเขาก็โดนจับขึ้นฝั่งอยู่ดีนางเอกเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเธอสงสารพระเอกเป็นอย่างมากนะเธอจึงรีบวิ่งออกมาจากห้องเพื่อไปหาพระเอกและตอนที่วิ่งออกมาตามหาครั้งนี้ครับเธอก็ไม่ต้องมีอะไรปิดบังใบหน้าของเธออีกแล้วแต่ว่าเธอก็หาเขาไม่เจอนะ ส่วนพระเอกเองก็กะว่าจะลองเดินทางไปตามหาเธอเช่นกันครับเขาจึงขอขึ้นรถเมล์นางเอกได้ยินคนแถวนั้นครับคุยกันว่ามีชายแปลกๆที่ท่ารถนะเธอก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นพระเอกอย่างแน่นอนเธอเลยรีบวิ่งไปที่ท่ารถครับแล้วก็ขึ้นไปบนรถเมล์ครับหลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เจอกันเธอแนะนำตัวเธอครับว่าเธอเนี่ยชื่ออะไรแล้วเธอก็ถามพระเอกว่าคุณละชื่ออะไรพระเอกก็ได้จะยิ้มครับแล้วก็ร้องไห้ออกมาด้วยความปลื้มใจนะระหว่างนั้นรถก็ออกตัวนางเอกเสียหลักเขาได้คว้ามือเธอเอาไว้แล้วหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้ครับ เรียกได้ว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของสาวนักส่องกับหนุ่มติดเกาะเลยก็ว่าได้ครับสำหรับหนังเรื่องนี้วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ The Cat Sector กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปอื่นจากช่องเราเดี๋ยวจะแปะไว้ที่ตรงนี้เลยฝากดูกันด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ